กราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านปณิดาจิตไพผู้เดินทางในระดับวิชาพระอนาคามีในส่วนของวิชาปฐมฌาน ขอเชิญครับอาการภายในจิตของท่านเป็นอย่างไรสาธุ
น้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะ อาการภายในจิตของข้าพเจ้าค่ะ ช่วงที่ก่อนจะเริ่มนั่งสมาธิข้าพเจ้าก็ได้นั่งเคลียร์พื้นที่ค่ะ ช่วงที่นั่งเคลียร์พื้นที่ก็ จะเกิดสภาวะที่เป็นขององค์นิวรณ์ห้าทำงาน องค์กามฉันทะนิวรณ์พยาปทานิวรณ์ทินมิทานิวรณ์อุทธัจจกุจจานิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์แล้วก็มี องค์ฟุ้งซ่านเนี้ยเขาก็เกิดขึ้น แล้วก็ สลับกับที่เขาง่วงเพลียค่ะ ก็ นั่งเคลียร์พื้นที่ค่ะ แต่ช่วงที่เคลียร์ก็ยังไม่ได้โล่งโปร่งเลยค่ะ ยังไม่ได้โล่งโปร่ง แต่ว่าก็ถึงเวลาที่นั่งแล้วเพราะเริ่มง่วงมากๆแล้วค่ะ ก็เลยนั่งเลยเจ้าค่ะ พอเริ่มนั่งค่ะ องค์นิวรณ์ห้าเขาก็ยังมีอยู่ ทำงานอยู่ค่ะ ข้าพเจ้าก็เจริญมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมดับผัสสะองค์ธรรมเดียวอย่างต่อเนื่องสำรวมไว้ที่ปลายจมูกค่ะ ก็กระทำต่อเนื่องค่ะเจริญมรรควิธีแค่หนึ่งองค์ธรรมสำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกอยู่แบบนี้ค่ะ องค์นิวรณ์ห้าเขาก็เบาบางลงไปค่ะ แต่ก็ เขาก็ยังไม่หมดไป เพราะว่าก็ยังมีสภาวะที่ยังไม่โล่งโปร่งขึ้นมาเลยค่ะ อาการเขาก็จะยัง ง่วงง่วงง่วงเพลียแล้วก็ ยังไม่สงบอยู่ที่ ยังไม่สงบระงับค่ะข้าพเจ้าก็จะดับผัสสะแค่หนึ่งองค์ธรรมองค์เดียวค่ะ แล้วก็ ก็เกิดสภาวะ ทุกอย่างอะค่ะ ก็มีทั้งองค์นิวรณ์ห้า องค์วิตกวิจารก็มี แล้วก็มีองค์ วูบหลับกลางอากาศด้วยค่ะ อาการ ที่แสดงมาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะรอบของเมื่อคืนก็คือ ไม่มีกำลังค่ะ แล้วก็ คิดว่าเช้าวันนี้ค่ะ ก็จะมาซ่อม ของเมื่อคืนค่ะ ค่ะเดี๋ยวต้องไปทำธุระเสร็จแล้วกลับมาซ่อมน้องกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุก็รวบรวมสภาวะเนาะ ไปที่ปลายจมูก นะ แล้วก็ไปดำเนินการใหม่ นะเพื่อให้องค์ธรรมกลับเข้ามาใหม่ นะครับพอรู้แล้วนะครับเข้าใจแล้วในธรรมพระองค์ ก็จะสามารถเข้าถึงธรรมพระองค์ได้ นะแต่ถ้ารู้แล้วแล้วก็ยัง ไม่ดำเนินการเนาะ ธรรมก็จะทรงสภาวะได้ชั่วขณะเดียวก็จะเกิดการเสื่อมได้ นะครับ ก็ต้องระวังเพราะ สิ่งที่ไม่รู้ก็ได้รู้แล้ว ไม่รู้แล้วก็ ต้องรีบทำ นะครับว่าเพราะทุกอย่างนี้มันเป็น ทุกขนิโรธะ นะ ปฏิปทาตรงนี้เป็นทั้งหมดเป็นทุกข์หมดนะเป็นทุกข์อริยสัจหมด นะครับเมื่อรู้แล้ว นะก็ต้องละ นะเป็นทุกข์สมุทัยต้องละเสีย นะเมื่อละแล้วก็ต้องทำให้เกิดนิโรธก็คือคนทำให้แจ้ง นะครับ แล้วก็เป็นทางเดินของการเดินมาก็คือทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทาเป็นอริยสัจ ที่จะต้องทำให้เจริญ นะครับตอนนี้คือทำให้เจริญ ในเมื่อรู้จักทุกข์แล้ว รู้จัก สภาวะที่เขา มาทำให้ท่าน มีปัญหามากมาย นะครับก็ต้องละเขานั่นคือสมุทัย นะครับ แล้วก็ต้องทำให้แจ้งนั่นก็คือนิโรธ นะจนกระทั่ง ทำให้เขาเจริญก็คือการบรรลุธรรม นะครับ แล้วทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคซึ่งมีอยู่เป็นธรรมชาตินะครับเขาก็จะพัวพัน แล้วก็จะส่วนเสหาแล้วก็อยู่ในความเพลิดเพลิน เพราะนั้นถ้าใครตกอยู่ในอำนาจของความเพลินยังแยกไม่ได้ เมื่อแยกไม่ได้ก็จะไม่รู้สุข เพราะสุขคืออภิชฌาและโทมนัสคืออำนาจแห่งความเพลิดเพลินถ้าท่านสามารถแยกได้ตรงนี้ปุ๊บ นะครับก็จะสามารถไปต่อได้ จะบรรลุธรรมได้เพราะฉะนั้นก่อนที่จะบรรลุธรรมได้ก็ต้องมารู้จักพื้นฐานก่อน พื้นฐานในอาการของเขาที่ท่านก็รู้มานานแล้วล่ะ แต่ว่าผู้ที่รู้จริงๆไม่ใช่ผู้เดินมา ใช่ไหมครับเป็นลูกผสมที่รู้บ้างไม่รู้บ้างเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผู้เดินมาเขารู้จนกระทั่งเขา ทำให้แจ้งได้ ท่านก็จะสามารถเข้าถึงธรรม ก็ไม่ใช่สิ่งที่ยากหรอก เป็นสิ่งที่ ยังมึนๆงง ที่เราให้ไปจดไปบันทึกท่านได้ทำหรือยัง
ค่ะเตรียมไว้เรียบร้อยค่ะยังไม่ได้เขียนค่ะ แต่ว่ามี อ่านทวนในขั้นตอนในพระสูตร คือพออ่านได้แล้วก็จะเริ่มเขียนค่ะ
สิ่งที่ให้ไว้ก็คือจะมาแมทกันหมดนะระหว่างพระสูตรแล้วก็ขั้นตอนแล้วก็การอธิบายตามธรรม เขาจะมารวมกันได้เป็นหนึ่งเดียว นะครับเพราะฉะนั้นการที่ให้ทำไว้แต่ละวันแต่ละวันจะไม่เหมือนกันเพราะว่าเป็นตามอาการภายในจิตของท่านในวันนั้นๆแต่เมื่อมารวบรวมปุ๊บถ้าเขียนไว้เขียนไว้เขียนไว้เขียนแล้วก็มารวบรวมอีกทีหนึ่งก็จะ เข้ารวมกันได้หมดเข้ากันได้รวมกันได้ต้องกันได้ดูน้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำนมสดน้ำนมสด นะครับแต่ถ้าสเปะสปะไปเรื่อยๆเรื่อยๆจะไม่สามารถรวบรวมได้
เจ้าค่ะ
นะครับเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญคือฟังคลิป ก่อนพอฟังคลิปเข้าใจปุ๊บเขียนไปฟังคลิปเข้าใจวันนี้ลงวันที่ไว้ก็ได้ เมื่อมีการสนทนาเป็นส่วนตัวของท่าน แล้วถึงจะมาดูขั้นตอนและพระสูตร นะครับเพราะนั้นทุกอย่างจะมาเข้ากันได้ร่วมกันได้ลงกันได้นะครับ
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าพูดแล้วโอ้โหจับต้นชนปลายไม่ได้เลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็แสดงว่ามรรควิธีกำลังของท่านน่ะ ไม่สามารถที่จะไปเปิด ทำที่ถูกปิดทั้งที่ครูบาอาจารย์เปิดให้หมดแล้ว ก็คือกำลังไม่พออินทรีย์ไม่พอแสดงว่านิวรณ์ห้ายังครอบงำไม่สามารถทำให้อินทรีย์ห้าตื่นได้ นะครับเพราะฉะนั้นอินทรีย์ห้าตื่นเมื่อไหร่กายท่านจะเบาจิตจะเบา โล่งโปร่งเบาเย็นสบาย แต่ถ้าควบคุมระบบได้ปุ๊บเขาจะทรงอยู่ในอุเบกขาทันที อันนั้นก็คือสามารถที่จะเข้าไปสู่ธรรมวิเศษ ได้นะ นั่นก็คุณวิเศษได้จนกระทั่งพ้นวิเศษ ก็ต้องค่อยๆเพียรพยายามแล้วก็จับคำพูดให้ดีของเราที่ให้ไป ถ้าท่านไม่เพียรพยายามแล้วไม่ เข้าใจในคำพูดที่เราให้ไปพูดพื้นๆพูดธรรมดานี่แหละ แต่มีความหมายลึกอยู่ นะครับจะต้องเชื่อมต่อกันถ้าท่านฟังแล้วก็ปล่อยไปวันๆปล่อยไปวันๆปล่อยไปวัน ทำไปเรื่อยๆก็จะไม่รู้อะไรเหมือนเดิม เห็นไหมเพราะฉะนั้นจึงใช้เวลาเยอะ ใช้เวลาเยอะ นะครับไม่ว่าจะขวนขวายยังไงไม่ว่าจะทำก็ไม่แจ้งนะที ก็เพราะไม่เข้าใจในคำที่ให้ ในการอธิบายตามธรรม ไปเริ่มต้นก็ไปเริ่มตรงไหน การเริ่มต้นต้องเริ่มต้นที่การอธิบายตามธรรมที่ครูอาจารย์ให้ก่อน พอเริ่มต้นได้แล้วก็ไปดูขั้นตอนพอดูขั้นตอนแล้วต้องการที่จะให้มันแมทกันทั้งหมด ให้เข้ากันได้รวมกันได้ก็พระสูตร แต่พระสูตรเป็นสุดท้ายเลย นะครับเพราะฉะนั้น การที่ได้ฟังธรรมเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วถึงจะมาดูบทพยัญชนะที่เขียนในขั้นตอน แล้วก็ไปพระสูตรทีหลังเมื่อบรรลุแล้วดูพระสูตรก็ยังได้เพราะฉะนั้นก็จะต้องตรงพระสูตร นะครับไม่ใช่จะทำทีเดียวทั้งหมดทำไม่ได้นะครับต้องทำทีละอย่าง พอเข้าใจยังอย่างนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะหนูกับท่านอาจารย์เจ้า
สู้ต่อไปนะไม่เป็นไรถ้าทำตรงนี้ได้เดี๋ยวกิจการงานต่างๆภายในครอบครัวต่างๆทุกอย่างก็จะราบเรียบ สมูทลื่นไหลเข้ากันได้ร่วมกันได้หมด นะครับแต่นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ท่านได้ กระทำ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเพราะฉะนั้นพอเริ่มต้นทางธรรมได้ทางโลกเขาก็จะเริ่มได้เหมือนกัน เขาจะไปพร้อมๆกัน ด้วยอินทรีย์ด้วยกำลังของท่านที่มีอยู่ในระดับนี้ ก็จะสามารถนำพาไปได้ พอเข้าใจแล้วนะอย่างนี้เนาะ
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
แล้วเรื่องกิจการงานเป็นไงบ้างตอนนี้
เรื่องกิจการงานเขาก็ ครึ่งครึ่งกลางๆเจ้าค่ะไม่ได้ดีไม่ได้ไม่ดีค่ะ การเงินก็ มีแล้วก็หมดมีแล้วก็หมดอย่างเงี้ยค่ะมันยังไม่เหลือพอค่ะประมาณนี้ค่ะ
ก็พยายามทำ มรรควิธีขึ้นทำขั้นตอนให้เรียบร้อยแล้วก็เดินมรรคให้ถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมาด้วยกันเองเพราะทุกอย่างมาจากกรรมทุกอย่างมาจากบุญ ที่สร้างกันไว้หมด ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็มาจากบุญของท่านจะประสบความสำเร็จไม่สำเร็จก็บุญของท่าน ทั้งหมดที่มีกรรมของท่านก็คอยขัดขวางเพราะนั้นจะทำยังไงให้กรรมไม่มาขัดขวางก็ต้องชำระกรรมนี้ไง เมื่อชำระกรรมได้เขาก็ไม่สามารถขัดขวางท่านได้เมื่อขัดขวางไม่ได้บุญก็ไหลมาเทมานะครับเหมือนน้ำตกตกจากที่สูง ตอนนี้เขาตกลงมาก็โดนภูเขากั้น ใช่ไหมโดนดินโคลนกั้นต้นไม้กั้นฝางไว้หมดแทนที่จะไหลมาเยอะๆทีเดียวมากๆก็มากับตอกกระแดกไหลมาเตือดิกกระดึก ก็ถูกกั้นไว้หมดก็คือกรรม นะครับ บุญที่มาน่ะมาแล้ว เตรียมมาให้หมดแล้วแต่มาไม่ได้เพราะอะไรยังทำงานทางธรรมยังไม่ได้ ทางโลกก็จะมีปัญหาถ้าทางธรรมท่านสมุบลื่นไหลทางโลกท่านก็จะลื่นไหลไปด้วย เขาจะอยู่ร่วมกันนะครับเนื่องจากใช้อายตนะใช้กรรมใช้บุญเดียวกัน ใช้กายนี้ซึ่งเป็นกรรมเก่าเดียวกัน ใช้บุญนี้ซึ่งเป็นกรรมเก่าเดียวกัน เพราะนั้นจึงต้องใช้กายสังขารวจีสังขารจิตสังขารไปพร้อมๆกัน ต้องต่อสู้ไปพร้อมๆกัน นะครับ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
นะเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าไม่สำคัญสำคัญมากนะครับสำคัญมากนะครับสิ่งเหล่านี้จะเชื่อมต่อกันหมด ใครไม่รู้ก็เรื่องของเขาใครไม่เห็นก็เรื่องของเขาแต่เมื่อท่านรู้แล้วเมื่อท่านเข้าใจแล้วต้องรีบทำนะครับต้องรีบทำดูตัวอย่างครูบาอาจารย์ก็จะมีอยู่นะครับเมื่อท่านบรรลุแล้วเมื่อท่านได้ทำแล้วท่านก็สดชื่นแจ่มใส นี่ก็ท่านอาจารย์
วนิดาหลักโค
วนิดาหลักโคก็บรรลุไปแล้วแล้วก็ท่านอาจารย์พิคุณก็บรรลุแล้วก็ตอบคำถามมาเรียบร้อยเหลือเราแค่ประกาศรับรองธรรม
เจ้าค่ะ
ก็จะสามารถขึ้นธรรมทั้งสองพระองค์ได้ พร้อมๆกัน นะครับ เอาละนะถ้าไม่มีอะไรก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านบุญธิดาสิบหกไกผู้เดินมรรคในระดับวิชาพระอนาคามีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับในส่วนของวิชาปฐมฌานสาธุ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับ